สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะพามารีวิวต้นโอบิกัวนะครับของไหลนะครับ ตอนนี้ผมตัดอยู่สองต้นนะครับ ได้อยู่เจ็ดก้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นไหลมันนะครับ ผมทำการ วางข้อไว้นะครับทำการเพาะพันธุ์ นะครับ อยู่เจ็ดต้นนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ยอด ต้นที่สองนะครับ ไม้ยอดมันสองไหล แล้วก็ ต้นที่หกนะครับ ไม้ยอดสองไหล จะมีราคาสูงกว่า ข้อเดียวนะครับ ก็ยังไงวันนี้ ผมมารีวิวให้ดูนะครับ คือไหลอะที่ผมทำการ เพาะพันธุ์นะครับ จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เดือนถึงสองเดือนในการเพาะพันธุ์ที่งอกนะครับ ขึ้นอยู่ว่ารากมากรากน้อยอีกทีนะครับ ถ้ารากมากมันจะโตไวนะครับ รากน้อยมันจะทำรากไว้เรื่อยๆนะครับ เป็นไหลโอบิกัวนะครับ เป็นไม้หายาก ส่วนเนี้ยเป็นแม่มันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เล่นไม้ ไม้ที่แปลกๆ หรือว่าไม้สะสมนะครับ เขาจะสะสมไว้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ระดับโลกนะครับ ที่ต่างประเทศเขาเล่นกันด้วยนะครับ คือเป็นไม้ไม่ใช่แค่เล่นในไทย ไม้บางตัวที่ดังๆในไทยต่างชาติเขายังไม่เล่นนะครับ นะครับ อันนี้เป็นไม้ยอดมัน รากมันน้อยเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนวัสดุแล้วความชื้นไม่พอ ส่วนต้นเนี้ยตัดแรกๆมันไม่มีรากเลยนะครับ เลย นะครับ รากมันมีปัญหา ตัวเนี้ย ผมต้องทำการตัดทิ้งนะครับ เหมือนมันเน่าๆอ่ะ คือความชื้นไม่พอ เดี๋ยวทำการอนุบาลต้นนี้ ก็คลิปผมทำการตัดแล้วเพาะพันธุ์วัสดุที่ผมใช้เพาะนะครับ หินภูเขาไฟ แล้วก็ ขุยมะพร้าวเพอร์ไลนะครับ สามอย่าง ขุยมะพร้าวแช่น้ำล้างน้ำนะครับ ผมไปหาสเปกมอตตัมแล้วแหละ ไอ้มันไม่มีขายมันขาดตลาด เลยต้องมาใช้แบบนี้สูตรผมแทนนะครับ ใครอยากรู้ผลการที่ผมปลูกเป็นยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะมาแชร์แล้วก็มาให้ความรู้นะครับ คือต้องทำการตัดนะครับ เมื่อก่อนนี่ ใบประมาณนี้ครับ ก็ โหแพงมากเลยนะครับ แพงมากตอนนี้ราคาราคาลงมาเยอะแล้วครับ น่าจับมากนะครับ ไม้ที่น่าสะสมคือราคาไม่สูงมาก แล้วก็น่าน่าจับมาก น่าน่าสะสมครับ ราคาไทยเดี๋ยวนี้มันลงมามากแล้ว ไม่แพงมากนะครับ น่าเล่นน่าสะสมมาก ลองไปดูฟอร์มใหญ่ๆครับมันอันนี้รูมันยังเล็กนะครับ ต่างกับภูฉลุยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า obliqua กับภูฉลุมันต่างกันยังไงก็วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ